สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Boo Quincy Tutorial ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับโปรดิวเซอร์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจของ Beyoncé The Weeknd Travis Scott Kanye West นะครับ เขายังเป็นเจ้าของรางวัลแกรมมี่อีกหลาย ๆ รางวัล และได้รับสมญานามว่า Synth God หรือเทพเจ้าเสียงสังเคราะห์ วิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการทำยังไงให้ได้ sound แบบ Mike Dean ซึ่งเขามีฮาร์ดแวร์แพงๆนะครับ เต็มห้องไปหมดเลย แต่เรามีคอมเครื่องเดียว เราจะทำยังไงให้มันได้ผลลัพธ์แบบนั้น วันนี้เราจะมาดูกันครับผม นี่เป็นโปรเจกต์คร่าวๆนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูเสียงข้างในที่น่าสนใจดีกว่าเนาะอันดับแรกมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ผมอยากให้ดูมากๆเลย เป็นเมโลดี้หลักนะฮะอันนี้ผมใช้เป็น Omnisphere ครับ Omnisphere ตัวนี้ซึ่งผมเขียนเป็นคอร์ด แต่ว่าถามว่าทำไมเสียงมันออกมาดูเป็นเม็ด ดูเป็นเม็ดหมายถึงว่า ดูกระจายกันอะเนี่ย เสียงออกมามันเหมือนแบบนี้นะฮะ คือเหมือนผมไล่โน้ตไปอย่างนี้ แล้วก็ไล่ลงมาอย่างนั้นนะครับ คือฟีเจอร์นี้เรียกว่า Arpeggiator ซึ่งมันจะอยู่ใน Omnisphere เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ อันนี้เป็น preset นะครับผม อันนี้น่าจะของ MOOG นะครับ Sub 37 ชื่อ preset ว่า Sci-Fi ARP ARP ย่อมาจาก Arpeggiator ก็คือตัวนี้นะครับผม สิ่งที่มันทำก็คือมันจะกระจายโน้ตในคอร์ดให้เรา เนี่ย สังเกตดูเวลาผมเล่น อันนี้ผมจะเล่นใน pattern นะ มันจะกระจายโน้ตในคอร์ดให้เราอัตโนมัตินะครับผมทำให้เราสามารถเขียนเป็นคอร์ดแบบนี้ แล้วก็ให้มันทำแบบนั้นให้เราก็คือเล่นขึ้น ลง ขึ้นลงแบบนี้ได้ จริงๆเนี่ย FL ก็สามารถทำได้นะ คือให้เขาทำ arpeggiator ให้ในนี้เลยนะครับ ก็คือผมจะคุมทั้งหมดแบบนี้Control A นะ แล้วก็ผมกด Alternate A ครับ นี่มันก็จะขึ้นตัวนี้มา อันนี้เรียกว่า arpeggiator ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับแบบนี้ แล้วก็ดู pattern เห็นปะแล้วก็ดูการเรียงตัวของโน้ต มันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ อะไรพวกนี้เราก็อาจจะได้ pattern ที่แบบต่างกันออกไป ลองแบบนี้ดู เนี่ยดูว่าชอบไหม ไม่ชอบเราก็ Control C Control ให้มัน undo ครับ แล้วเราก็ ปรับใหม่อย่างนี้ อันนี้เป็นความถี่นะ time multiply คือความถี่ เราสามารถจะให้มันช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับเรา โดยที่มันก็จะใช้โน้ตพื้นฐานจากคอร์ดที่เราสร้างไว้ตอนแรกนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของ Arpeggiator นะ ก็อยากให้ดูไว้ว่ามันเป็นเสียงที่ใช้บ่อยในคอนเซปต์ของ Mike Dean นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นพวกนี้ฮะ เป็น sound ที่ผมใช้คำว่า cinematic นะครับ หรือว่า sound ที่เขาใช้ในหนังอะไรเงี้ย การทำหนังอะไรพวกนี้จะใช้ sound พวกนี้เยอะนะครับลองฟังดู รู้สึกมีข้างล่างอีกนิดนึง ตรงพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น Sound Cinematic เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองเปิดพวกนี้ทั้งหมดแล้วลองเล่นแค่ Sound Cinematic เนี่ยมันจะมีความอลังการมากขึ้นเหมือนเวลาที่เราดูพวก teaser หนังอะไรพวกนี้ sound พวกนี้จะถูกใช้บ่อยมากนะครับผม อันนี้เรียกว่า roll in นะเนี่ยพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น keyword เอาไปใช้ใน Splice ได้เวลาที่คุณจะหาเสียงพวกนี้นะ แล้วก็มีเสียงนี้เรียกว่า Braam B R A A M นะครับ เป็นเสียงเอาไว้แบบเปิดตัวอะไรสักอย่าง เช่น เปิดตัวหนังหรือว่าเปิดตัวเพลงอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ต่อมามาดูอันนี้ครับ อันนี้เป็นเสียงที่ผมเขียนว่า Mike Dean เป็น Mike Dean Signature ลองฟัง pattern นี้ฮะ Sound พวกนี้นะครับเป็น sound เอกลักษณ์ของ Mike Dean มาก ๆ เลย ซึ่ง ผมใช้ Diva ทำนะครับ U-HE Diva เป็นปลั๊กอินที่ผมว่าน่าจะเบอร์ต้นๆของผมแล้วในตอนนี้นะ ซึ่งมันจำลองอนาล็อกได้ดีมากๆ ราคาโอเคนะ ราคาผมว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้มานะ แล้วก็ preset ตัวนี้เขาเขียนว่า by Howard Scarr เมื่อกี้ผมลองเอาชื่อไป search ใน Google ปรากฏว่า Howard Scarr คนนี้เขาดีไซน์เสียงให้ Spectrasonic ด้วย ก็คือค่ายเดียวกับ Omnisphere นั่นเอง หมายถึงว่าเป็น Sound Designer เบอร์ท็อปของโลกประมาณนั้นเลยนะ เนี่ย ที่ทำเสียงให้ Diva นะครับผม เพราะฉะนั้นซาวพวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะ เนี่ยมันก็จะมีความแบบความ Travis Scott ความอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันโอ้มันผมว่ามันดีมากๆสำหรับค่าย U-HE เนี่ยนะ เสียงต่อไปครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะเป็นเสียงเอกลักษณ์ของ Mike Dean โดยเฉพาะนะครับ มันคือเสียง Moog ครับผม ลองฟังดู ประมาณนี้นะครับ พอเอามาเล่นกับเพลงเนี่ยมันฟินมากเลย ลองดูนะ เนี่ยมันทำให้ low end มีความเคลื่อนไหว ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของ Mike Dean มาก ๆ เลยนะครับ เสียง Moog เนี่ยผมจะบอกว่าผมใช้สูตรโกง <laughs> คือผมเขียนอย่างนี้ มันคือ ตัว one shot ครับผม นี่แบบนี้นะฮะ คำถามว่า one shot คืออะไรครับ คือเขาจะใช้ฮาร์ดแวร์นะครับผมอัดมาโน้ตเดียวนะ เป็นโน้ตยาวๆแบบนี้เลย เพื่อที่เราจะสามารถเอาโน้ตนั้นเนี่ยมาบิดมาอะไรได้เนี่ย เราสามารถเขียนเป็นโน้ตต่างๆนะครับ หรือว่าสิ่งที่ดีของ One Shot เลยก็คือเราสามารถที่จะสไลด์โน้ตได้ครับ จากโน้ตนี้ มาโน้ตนี้ มันก็จะสไลด์ให้นะ ลองฟังดู เนี่ย ข้างหลังมันจะมีความแบบสไลด์ขึ้นไปนะครับ มันคือโน้ตแบบนี้ เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปนะ ถ้าเกิดว่าผมเอาอันนี้ให้ เล็กลงมาอย่างนี้ มันก็จะขึ้นไปเร็ว ถ้าเกิดอันนี้อาจจะเป็นโน้ตต่ำ อาจจะยังไม่เห็นความแตกต่าง มาลองดูโน้ตสูงบ้าง นี่แบบนี้นะฮะ อันนี้ประเด็นก็คือจากโน้ตนี้ขึ้นไปโน้ตนี้ ลองดูนะ อันนี้จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันทำได้กับ One Shot ซึ่งมันค่อนข้างโกงนะ เอาจริงๆ คือการที่เราใช้พวก ปลั๊กอินข้างนอกเนี่ย จุดอ่อนมันก็คือการ glide การ portamento ก็คือโน้ตระหว่างนี้กับนี้ มันเชื่อมกันโดยเขาเรียกว่ามันไม่เนียนอะแต่พอเราทำอย่างนี้ได้ เราสไลด์โน้ตอย่างนี้ได้ มันเนียนไปโดยปริยาย ลองฟังอีกที เนี่ยมันแบบผมว่ามันดีมากๆเลยกับการใช้ One Shot นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งราคาไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ของผมใช้เป็นของ Synth Palace ของProd by Jack แล้วก็ Alice Lost ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใน description แล้วกันนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรไปกับ tutorial ในวันนี้เนาะ ผมก็พยายามแกะ sound เอกลักษณ์ของ Mike Dean อะไรที่เขาใช้นะครับ เพื่อผมจะได้เรียนรู้เองด้วย แล้วผมก็เอามาบอกพวกคุณเพื่อเป็น โบนัสในชีวิตไปนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม Boo Quincy ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิป ครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามชม Boo Quincy Tutorial วันนี้สวัสดีครับ